เฮ้ย เห็นอะไรก็เข้าไม่ได้นานแต่ห้าห้าห้านั่น
ตัวใหญ่
มาทางนี้ดิ
ไปดูฮิปโปเร็วๆเออไปดูฮิปโปไปดูฮิปโปเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
เลย
โอ้ตัวยาวกว่าพ่ออีก
เร็วๆไปปลาช่อนปลาช่อนอเมซอนใช่ไหม
เออไทน่า
เอ้ยพี่บอล
ไหนนั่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 น
ทำท่าไม่อยู่นี่ตลอดเลยนะ
มุมมุมเขาอยู่ตรงนั้นนี่ตอนตอนนี้มาอยู่มุมนี้เด้
ว้าว
ไง
ว้าว
วินไปดูเร็วๆฮิปโป วิน
อันนี้ตัวตัวตัวนี้ตัวใหญ่
ไหนหายไปไหนล่ะ
เดี๋ยวกำลังขึ้นมา
เห็นยัง วินเห็นยัง
พี่ปตัวน้อย
ปานินน่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าหน้าก็เป็นน้ำ
อ่า
<laughs> จ้าเอ๋มารอจ้าเอ๋นี่มายืนตรงนี้ใครดูเด้อดูจ้าเอ๋เด้อ
หน้า
จ้าเอ๋เด้อ
หน้าใหญ่กว่านี้
จ้าเอ๋กุ๊กกิ๊ก
อ่า
<laughs> ฮิปโปพูดสิ
มันคืออะไรอ่ะ
ฮิปโป
หนักนะ
วิน
อ่า
<laughs>